ขนมจีนประกาศข่าวดีทั้งภาพและคลิป ลูกคนแรกมาแล้ว ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณแม่ป้ายแดงอย่างขนมจีน และเคนขันเพชรที่ช่วงเช้าของวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ขนมจีนได้โพสต์ภาพคู่ถือใบอัลตราซาวด์ลูกคนแรก พร้อมระบุแคปชั่น Another happiest day of our lives Mommy and Daddy to be thirteen weeks pregnant ตื่นเต้นสุดๆกันทั้งครอบครัวกับลูกคนแรกของเรา ในที่สุดก็สำเร็จค่ะ น้องมาแล้ว ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆ ป้าๆน้าอาด้วยค่ะ ช่วงก่อนหน้านี้แพ้ท้องหนักมาก อาจต้องปฏิเสธงานบางงานไป หรือไปทำงานแบบเพลียๆ แม่ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ตอนนี้กลับมาฟิตแล้วค่ะ ไม่ค่อยแพ้แล้ว คืนนี้แม่หนมจะไปให้สัมภาษณ์ที่รายการแฉ เรื่องเบบีเป็นที่แรก ใครอยากตื่นเต้น ดีใจไปกับครอบครัวเรา รอดูกันนะคะ แฮชแท็ก ขนมจีน เคนเบบี แฮชแท็ก ขนมจีน เคน love story นั่นเองล่ะค่ะ